ค่ะ
มีนิดนึงเพราะว่าที่สำคัญเนี่ยทางกรมปศุสัตว์เนี่ยเขามีรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโรคอหิวาตกโรคหรือว่าอหิวาแอฟริกาในสุกรเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นแต่เป็นโรคไวรัสที่ระบาดในสุกรหรือว่าหมูเนี่ยอย่างรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสร้างความเสียหายให้กับทางเกษตรกรนะคะแล้วก็รวมถึงระบบเศรษฐกิจในประเทศด้วยแต่ว่าไทยเนี่ยสามารถที่จะป้องกันการระบาดแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคส่งออกไปต่างประเทศได้คือบางประเทศเนี่ยเขาเจอในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยโอ้โหเกษตรกรที่เขาเลี้ยงสุกรเนี่ยก็ทรุดกันเลยทีเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามกันแล้วก็ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
โรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร หรือ ASF เป็นโรคติดต่อร้ายแรงในสุกร ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนในการป้องกันและยารักษา ทำให้สุกรที่ติดเชื้อมีอัตราตายสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกร
โรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกรหรือ ASF เป็นวาระแห่งชาติ พณท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน ให้ความเอาใจใส่ในเรื่องของการป้องกันโรค เป็นความเข้มแข็งของทุกภาคส่วน ทั้งในกรมปศุสัตว์ภาคเอกชน ทำให้จนถึงบัดนี้หลังจากเกิดโรคครั้งแรกในประเทศจีนเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรายังเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคแห่งนี้ที่ไม่มีโรคอหิวาต์แอฟริกา ทำให้การส่งออกสุกรโตขึ้นถึงประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของประเทศเราเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งครับ